สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย เรียนท่านประธานในพิธี ท่านสมาชิกสภาเทศบาล
เป็นการช่วยลดปัญหาในการปฏิบัติงาน เนื่องจากความไม่เข้าใจที่ชัดเจนในหลักเกณฑ์วิธีขั้นตอนการปฏิบัติงาน ซึ่งอาจส่งผลต่อการกระทำผิดระเบียบ
ตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักคลังได้รายงานให้ทราบนั้น แสดงให้เห็นว่าปัจจุบันเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากรในด้านการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังการพัสดุให้เป็นไปโดยถูกต้องมีประสิทธิภาพวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาเอง ถามให้เต็มที่สงสัยอะไรถามให้เต็มที่นะครับ เพื่อที่จะได้ปฏิบัติ ในการ จัดในการดำเนินการตามระเบียบพัสดุให้เป็นไปโดยถูกต้อง
นะคะ
นะครับ
ในการตรวจของสนงทั้งหมดของเราเนี่ยมี สี่สิบเก้า อปทกลุ่มกลุ่มละ สิบห้า นาที เวียนเพราะเงินงบประมาณนั้นเป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐค่ะ ที่จะเป็นเอกสารแสดงถึงความ การดำเนินการของฝ่ายรัฐการดำเนินการของฝ่ายบริหารการดำเนินการของหน่วยต่างๆโดยออกมาในรูปของโครงการนะคะโครงการและแผนทางการเงิน และสำคัญที่สุดพวกเราทุกคนต้องรู้ว่า ปัจจุบันนี้ เรามี พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะ สองห้าหกหนึ่งนะคะ
อยากสอบถามนะคะเรื่องเรื่องเรื่องการการเงินการเงินคือของอาปีของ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 ศูนย์เด็กมันจะมีการศึกษาปีงบประมาณแล้วก็ปีพศ เราก็เลยจะงงๆเพราะว่าใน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 ปีการศึกษาของเรา มันจะคล่อมกันระหว่างปีการศึกษากับปีงบประมาณนะคะเราอยากถามว่าจะต้องการเงินไหมอำนาจการคือคือใครเป็นคนการค่ะ
กองการศึกษาแต่ถ้าเป็นหมวดอื่นเช่นหมวดใช้ใช้สอย นะคะอันเนี้ยต้องดูว่าต้องมีสัญญาอย่างเดียว นะคะแล้วน่าจะเป็นอำนาจผู้ว่าด้วย มันไม่ไม่ใช่อำนาจนายก ค่ะ
เทศบาลจะจะซื้อคอมพิวเตอร์อะค่ะ แต่ว่าในมาตรฐานของกระทรวงดิจิทัลปัจจุบันปีหกหนึ่งค่ะ มันกำหนดไว้แล้วทีนี้จะเรียนถามว่าอ่า ถ้าเรากำหนดนอกเหนือจากมาตรฐานตรงเนี้ย ตรงไหนที่ถือว่าล็อกสเปคอะค่ะ สมมติ
ให้ให้ดูการใช้ประโยชน์ นะคะแต่ในการกำหนดใดๆถ้ากระทรวงดิจิทัลเขากำหนดอะไรที่เป็นมาตรฐานกำหนดไปตามเขาแต่อะไรที่นอกเหนือให้กำหนด ที โอ อาร์